ສະບາຍດີຜູ້ຕິດຕາມທາງ Facebook ແລ້ວກໍ YouTube Channel ຂອງ ROADSOUND MOTOR - R S M ນະ ມື້ນີ້ຊິພາມາເບິ່ງ Ducati ສາຍຈອດ ອ່ະ ກໍເລີຍໄດ້ ອືມ ຊອດພິກໄທເຕັມເລີຍ ອອກມາຈາກຖັງນ້ຳມັນ ຢູ່ນີ້ເຮົາກໍຍັງຊິເຫັນຢູ່ເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ນີ້ກໍຊິອອກມາເປັນແບບນີ້ ອ່າ ຂວດໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ ໂອເຄ ຄືຢູ່ຢູ່ດ້ານລຸ່ມນີ້ແມ່ນເປັນເປັນຂີ້ຕະເລະລະ ເປັນຂີ້ຕະເລະຖັງລະ ແບບນີ້ອອກມາເລີຍ. ສາເຫດທີ່ລົດຄັນນີ້ຕິດບໍ່ໄດ້ເນາະ Ducati ຕິດບໍ່ໄດ້ ກະເວລາມາຫາຮ້ານເຮົາກະເອະໃຈແລ້ວ ກໍຄືເວລາບິດກະແຈທຳມະດາເຮົາຈະໄດ້ຍິນສຽງປ້ຳນ້ຳມັນເນາະ ມັນຈະດັງຕືດແຮງໆ ກໍຄືໝາຍເຖິງວ່າເວລາເຮົາບິດກະແຈປຶບ ອ່າ ກະແສໄຟຊິສັ່ງເຂົ້າມາປ້ຳຕົວນີ້ເພື່ອທຳງານເນາະ ເພື່ອໃຫ້ດູດນ້ຳມັນເຂົ້າໄປ ອ່າ ລໍໄວ້ທີ່ຫົວສີດ ອ່າ ເພາະວ່າລະບົບຫົວສີດຈະມີ ອ່ານາ ປ້ຳນ້ຳມັນແອັດຊັງໃນຖັງທຸກຄັນເນາະ ຈະມີໃນຖັງທຸກຄັນ ເພາະວ່າມັນຈະຄຳນວນດ້ວຍລະບົບໄຟຟ້າເບິດ ອ່າ ແລ້ວເวลาที่เราบิดกระแจเนาะ เป็นอย่างเวลาเราบิดกระแจแล้วเราต้องรอท่าก่อน แม่นเรารอท่าปั๊มตัวนี้นี่แหละ อ่า ให้ดูดน้ำมันเข้าไปเต็มสายก่อน เพื่อให้น้ำมันไปรอที่หัวฉีด แล้วเวลาเรากดสตาร์ท ก็คือหัวฉีดจะฉีดน้ำมันได้เต็มที่เนาะ เข้าไปในจักรเราก็เฮ็ดให้การเผาไหม้มีหยังต่างๆสมบูรณ์ แต่คันนี้ปรากฏว่าตอนรถมาฮอดเนาะ แล้วเราบิดกระแจเสียงมันจะเงียบเนาะ เงียบ แล้วมีแต่เสียงกำลังไฟฟ้าที่ดังตีดอยู่แล้วก็บ่บ่เหน่งบ่ติงหยัง อ่า เวลาสตาร์ทมันก็หมุนตืดๆๆๆแต่บ่ไปบ่มาหยัง เราทำการถอดออกมาแล้วเนาะ แล้วก็กวดวัดสายไฟแล้วว่ามีไฟมาบ่ ก็คือไฟมาเนาะ ไฟมามีกำลังไฟมา อ่า สิบสอง โวลต์ มีแฮงไฟมาก็ถือว่าระบบไฟของรถปกติบ่เป็นหยังเนาะ หลายคนคิดว่ารถนี้จอดโดนระบบไฟมีปัญหานั่นนี่ ส่วนใหญ่มันบ่มีดอกคันหนูบ่ไปกัดเนาะ คันหนูบ่ไปกัดสายไฟมันอยู่คือเก่านี่นะ บอกเลยว่า ห้า ปี สิบ ปีก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าบ้านเฮาคือฮู้แหละ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นหนูเข้าไปกัด เอาไปกัดสายไฟบางครั้ง เพราะว่าเจอรถหลายคันที่บางครั้งเปิดมาแล้ว เออ มันมีอันน่ะกลิ่นเหนียวหนูหั้นนะ เออ อันนั้นมันมีปัญหาแท้เนาะ และถ้าระบบไฟมีปัญหาปุ๊บไฟมันก็สิโชว์อยู่หน้าจอเนาะ ถ้ามีระบบไฟหรือเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆก็แฮงละเอียด แต่หลังจากเราถอดออกมาแล้วเนาะ มาลองเปิดกระแจวัดไฟเหม่งใส่ตัวนี้แล้วปุ๊บ ก็คือ อ่า โอเค ไฟมาปกติ แต่ ตัวนี้อยู่ในถังเนาะมิดอิมซิมอยู่ก็เลยถอดออกมา ตอนทำอิฐถอดออกมาก็เห็นเศษอันนี้ออกมาเล็กน้อยแบบสิ เศษตัวนี้มาจากใส่ก็คือ อันนี้มันเป็นน้ำเนาะมันเป็นน้ำนี่ที่เราเห็นนี่น้ำน้ำมันจะบ่ปนกับน้ำมัน หลายคนที่ถามว่าน้ำเข้าไปในถังได้จังไดเนาะ อ่ามีซีลอย่างหัวบอเวลาเราล้างรถแล้วมันจะเข้าบอก็คืออันนี้ ตอบได้เลยว่าบอเนาะถ้าซีลเฮายังดีซีลอยู่พวก อันนี้ฝานี่เฮา ฝาถังน้ำมันเนาะถ้าซีลยางตัวนี้ยังดีน้ำก็บ่เข้าบ่เข้าอยู่แล้ว แต่มันเข้าไปได้ย้อนว่าเวลาเฮาจอดรถดนๆบ่ได้ใช้งานรถนะเฮาใส่น้ำมันบ่เต็มถัง เวลาน้ำมันบ่เต็มถังปึ๊บมันจะเฮ็ดให้มีออกซิเจนบางส่วนเนาะอยู่ในถัง แล้วก็แน่นอนว่ามันมีความชื้น และความชื้นพวกนั้นแหละมันจะกลายมันจะมันจะจับตัวกันเป็นน้ำเป็นน้ำแบบนี้ แล้วก็เหี่ยลงตกลงมาอยู่ก้องถังเฮา ให้คือสภาพว่าน้ำมันตกมาค้างอยู่นี่เนาะหลายๆ เห็นบ่มันเฮ็ดให้ของพวกนี้กลายเป็นสนิมเนาะเป็นเศษสนิมเนาะเพิ่มขึ้น คือแบบสิอ้าวนี่ ควัดสามรอบละก็ยังบ่เบิด อ้าวบางคนสิว่า แม่นแท้บ่บ่หรือว่าเอาอีหยังมาใส่บ่อันนี้บอกเลยว่า ฮ่าเฮาบ่มีนิสัยจั่งซั้นเนาะแต่ว่า <laughs> อันนี้คือมันเป็นจังซี่เฮาก็บอกว่ามันเป็นจังซี่เลยคือคือที่เห็นนี่แหละ มันจะมีเศษคราบตะกอนตัวนี้อยู่ลุ่มนี่บักหลายเฮาดูดออกมา เฮาใส่นี่ ใส่สแลงตัวนี้ดูด โอเค เฮาดูดออกมาก็คือที่เห็นเนาะตอนทำอิฐแม่นแม่นสั่นสั่นถังก่อนเนาะสั่นถังเบิ่งค่อนถัง ก็ได้ออกมาหน่อยนึงก็คือว่าโอเค มันหน่อยนึงก็ อ่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่เนาะแต่ว่าหลังจากที่ ไขปั๊มออกเนาะถอกลงปุ๊บเฮาก็เจอแบบนี้แหละ ได้มาเลยฮะคือซอสพริกไทยดำมากินกับสเต็ก อ่าให้เบิ่งเลย อันนี้คือ มันห่งอยู่ในกับน้ำมันนั่นแหละเต็มเลย อันนี้คือเฮาเฮาพยายามดูดออกมาเนาะเฮาดูดออกมาได้ ตามนี้ตามนี้ เพราะว่ารถมาฮอดเฮาแม่นน้ำมันบ่บ่เต็มถัง ก็สิอยู่ประมาณครึ่งถังหรืออาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางนี้ทางนั้นแนะนำให้ผู้ที่ใช้รถเลยสิเป็นรถหยังก็แล้วแต่เนาะถ้าเป็นถังเล็กแบบนี้โอกาสที่จะเกิดเมี่ยงหรือคราบตะกอนกะมันก็สิมีหลายเนาะโดยเฉพาะรถถังเล็ก แต่ถ้าเป็นถังอลูมิเนียมก็อาจจะซอยได้ในระดับหนึ่ง แต่ทางนี้ทางนั้นปั๊มน้ำมันอยู่ทางในนี่นะจังใดก็พัง อ๋อคือเราเห็นอยู่นี่แหละ เห็นบ่มันเป็นคราบตะกอนขึ้น อันนี้เกิดจากความชื้นในถังเบิด เกิดจากความชื้นเบิดเพราะถ้ามันมีน้ำมันแช่อยู่มันมีแต่น้ำมันอยู่กับมันมันจะบ่เป็นหยังครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพ คันถามว่าในสภาพแบบห่วยบ่ก็บ่ห่วยเด้แต่ว่าถามว่าเพบ่ก็เพเนาะแต่ถ้ามันห่วยแท้ๆมันเป็นจังไดคือมันเน่าเลยแบบนี้ ตัวนี้มันถามของ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม Duke สองร้อย สามเก้าศูนย์ เนาะ ตัวนี้ก็แช่อยู่กับน้ำคือกันแล้วอ่าเจ้าของเก่าเติมน้ำมันบ่เต็มถังน้ำมันเหี่ยออกไปเบิด อันนี้ก็จะเกิดความชื้นเกิดเมี่ยงเกิดตะกอนจังซี่คือกัน อันนี้ก็ฝากไว้กับผู้ใดที่ใช้รถเนาะโชคดีที่สาย เค ที เอ็ม ใส่ถังยางถังยางก็เลยมันจะบ่มีคราบตะกอนแบบนี้ แต่ถามว่ามันสิเมี่ยงแบบจังซั่นบ่ก็เมี่ยงคือกันเนาะเพราะว่ามันมีน้ำมันมีน้ำมีความชื้นอยู่ในหั่นโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะสำหรับผู้ใดที่ใช้รถก็คือหลักๆเลยหนึ่งต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังเนาะกับสองคันถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีอ่าสายสากแบตเนาะคือ Ducati นี่มันจะมีสายสากแบตอยู่นี่ การที่เราสิยกทุกอย่างขึ้นมาแล้วเอาแบตไปสากเนาะคือ Ducati ตัวนี้แบตมันจะอยู่ทางลุ่มมันก็สิใช้เวลาดนเนาะเมื่อยเจ้าของสิได้ขี่รถครั้งหนึ่งกะซื้อหาซื้อสายต่อปลั๊กเพื่อสากแบตคันเฮาสากแบตรถไว้ตลอดแล้วก็เบิ่งเรื่องน้ำมันที่เต็มถังตลอดอาทิตย์หนึ่งประมาณติดสองเทื่อก็ได้เนาะ สองสามเทื่อติด สองสาม เทื่อติดมื้อบามื้อก็ได้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีเนาะจะเฮ็ดให้รถมันพร้อมใช้งานตลอดแล้วก็ถังก็สิบ่เกิดสนิมเนาะแบบตัวนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้า.